ปิดทาง ปิดทาง ปิดทาง
โอ้โห
ข้างหลังก็ โอ้โฮ
อย่างโห
รูเบ้อเริ่มเลย ไปเอามาอีกดิ ไปเอามาอีกอันหนึ่งดิ
แกไปเอามาช่วย มีเป็นร้อยเลยนี่ เฮ้ยแย่แล้วพี่แจงพี่แจงแย่แล้วปิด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 บ้านปิดบ้านเร็วปิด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 เร็วปิด
อะไร ว้าว บ้านพักตากอากาศของคุณปู่เนี่ยดีมากเลยนะ อากาศก็ดีดี แล้วก็มีธรรมชาติเยอะมากเลยด้วยอะ
ไปเอาแว่นมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ ฉันเก็บได้แถว ๆ นี้อะ อยากได้เปล่าอะ?
โอ้ยแต่ว่าที่นี่เนี่ยคุยมันโคลงเคงเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยนั่นไงบ้านปู่เราเราไปกันเถอะ
ใช่ บ้านปู่เรานี่คือใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วนะ เพราะอะไรรู้เปล่า?
เพราะอะไร
ในเมืองนี้ไม่มีใครอยู่เลย
เอาเรามาทำไมเนี่ย
ฉันจำได้ว่าสมัยเด็ก ๆ เนี่ย คนอยู่แถวนี้กันเยอะมากนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ตอนนี้ถึง โอ้โฮ ได้รกร้างมากขนาดนี้ แต่ยังดีแหละ เพราะว่าเราสามารถเข้ามาพักผ่อนได้ตอนนี้ฉันอยากหนีสังคมเมืองมากเลยอะ
อุ้ย ฉันเจอพิซซ่าด้วยอ่ะเมื่อกี้
อุ๊ย มันเน่าแล้วหรือยัง?
ไม่รู้อุ้ยฉันเจอฮอทดอกด้วยอ่ะตรงเนี้ย
แก แต่ว่าฉันว่ามันแปลก ๆ นะ ทำไมเมืองใหญ่ขนาดนี้ถึงไม่ค่อยมีคนอยู่ ทั้ง ๆ ที่มันก็มีเสารับสัญญาณต่าง ๆ
เราอาจจะต้องไปสำรวจดูก็ได้นะไม่รู้คุณปู่หายไปไหนด้วยปู่
เอ่อ คุณปู่ไม่อยู่ งั้นเราไปที่ร้านค้าแล้วกัน ฉันเห็นว่ามันมีร้านค้าอยู่ใกล้ ๆ แถวนี้อะ
เฮ้ยแกฉันชอบหม้อนี้ฉันเอาไปด้วย
สวัสดีเด็ก ๆ ทำไมพวกเธอมาอยู่ที่นี่กันล่ะ ไม่รู้เหรอว่าเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ที่นี่เนี่ยตอนกลางคืนอันตรายมาก ๆ เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเธออยู่ที่นี่แล้วก็ตอนกลางคืนอย่าเปิดประตูบ้านให้ใครเด็ดขาด ถ้าไม่เชื่อฉันแล้วก็ พวกเธอเดือดร้อนแน่ แกเขาแต่งเรื่องหลอกเด็กเปล่าเนี่ย คุณลุง หนูแค่จะถามเฉย ๆ ว่าคนในเมืองนี้มันหายไปไหนกันหมดอะคะ เออ ฉัน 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 ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันรู้แต่ว่าตอนกลางคืนห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด คนในเมืองนี้เนี่ยไม่มีใครเขาอยากจะอยู่ที่นี่แล้วล่ะ เพราะว่าไม่ตายก็ต้องหนี
มันไม่วางให้อ่ะ
ขออยู่ด้วยได้ไหม ไม่ ๆ ๆ ๆ ออกไป อ้าว
เอ้ามืดอ่ะมันมืดแล้วเนี่ยหม้อก็วางไม่ได้
แกคุณลุงไล่ออกจากบ้านน่ะ
ไม่มีไฟด้วยอ่ะเนี่ย
ดีนะ ดีที่ฉันเก็บแว่นได้
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะอะไร
<chuckles> อุ๊ย ไอ้ปราง ไอ้นั่น คืออะไรอะ
เฮ้ ยพี่แจงอะไรอะอะไรอะเฮ้ย
ไม่รู้ ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฉันอยู่
ไอ้ปรางหันมาข้างหลัง หันมาข้างหลัง นี่ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่
โอ้ว้าวฉันไปด้วย
มาเร็ว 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 เข้ามา เข้ามา
โอ้โหแก
ฉันว่านะ เราช่วยกันเอาประตู เอา เอาพวกของต่าง ๆ เนี่ยมาปิดประตูกันไว้ดีไหม?
นี่ฉันกำลังพยายามทำอยู่
เออ ฉันเห็นตัวสีขาว ๆ ฉันบอกแล้วมันมีตัวสีขาว ๆ แต่ข้างหลังบ้านเราอะมัน
คนโล่งเลย
เออ
เอาไงดีหน้านี่อืมดูแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะสว่างด้วยเนาะ
เออ ใช่ เอ๊ยไอ้ปาง
เฮ้ย
เอาโต๊ะบังหน่อย เดี๋ยวฉันเอาตู้เย็นมาบังข้างหลัง อีก อีกไม่นานมันก็คงเช้าแล้วล่ะ
นี่พอดีเข้ามาไม่ได้แน่
ไอ้ปาง
พอดี
งั้นเราเก็บอาหารไว้ดีกว่า เพราะว่าฉันคิดว่าที่บ้านของคุณปู่เนี่ย อาหารน่าจะแบบใกล้หมดแล้วอะ
นี่ดูดูดูฉันเอาจานเนี่ยติดจานด้วยเป็นไง
อุ๊ย น่ากลัวอะ
อุ้ยน่ากลัวเนี่ย
ไม่มีแล้ว ข้างนอกบ้านไม่มีตัวอะไรอยู่เลยปาง ฉันว่านะมันใกล้เช้าแล้วแหละ มันก็คงไม่อยู่ มาพบเจอกับเราแล้วล่ะมั้ง
ฉันว่าไปจากที่นี่เถอะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะคือตัวอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราไปถามคุณลุงกันดูดีไหม?
ไปอยู่บ้านอะไรหลังบ้านหลังบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า
เออ ฉันว่าฉันเห็นแล้วล่ะ แต่ แต่มันอยู่ไกลอะ มันไม่น่าจะเห็นเราหรอกมั้ง
ฮัลโหล
อย่าไปเรียกมันสิ
ไม่เป็นไรหรอกแก
มันไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยมันมันมันเหมือนมันวนมันวนพี่แจมันวน
มันไม่รู้ มันไม่เห็น มันไม่เห็นเรา ปาง
แน่ใจนะ
เออ
มันมาดูงุ้ยงายอ่ะมันดูอุ้ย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 เอ๊ะมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย มัน
เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้มันปั่นจักรยานด้วยแกเห็นปะ
อุ๊ย เวลาเช้าช่วยชีวิตพอดีเลยอะ
โอ้โหเกือบตาย
ปิดแว่นด้วยนะ มันจะสว่างมาก
เออโหเมื่อกี้เกือบตายจริงทุกคนเอาไงดีอะคิดว่านะที่มันมีขยะเยอะแบบนี้เพราะมันอะพังบ้านคนอื่นเว้ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องสร้างบ้านขึ้นไปสูงๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตายตอนกลางคืนไงพี่แจง
ใช่ เออ แต่ตรงขยะพวกนี้นี่มันมีน้อยมากเลยนะ เราจะสร้างได้จริง ๆ เหรอ?
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะลองไปร้านค้าดูก่อนแล้วกันมันขายอะไรหรือเปล่าล่ะอืม
คุณลุง สรุปว่าไอ้ตัวนั้นน่ะหนูเจอแล้ว ตัวสีขาว ๆ นั้นมันคืออะไรอะ ตั้งแต่ที่สถาบันวิจัยลับ เอสซีพี มาเปิดที่เมืองนี้ มีหลายคนบอกว่าไอ้สัตว์ประหลาดพวกนั้นมันหลุดออกมาข้างนอก และไม่มีใครอยากที่จะอยู่เมืองนี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นพวกเธอถ้าเป็นไปได้ออกไปจากเมืองนี้เถอะ คือหนูไม่รู้ว่าหนูจะออกยังไงอะ
โอ้
ทุกอย่าง ทุกการสัญจร ถนนหนทางมันโดนตัดขาดออกหมดเลย แล้วหนูมาที่เนี่ยกว่าจะมาถึงมันก็ลำบาก หนูแค่อยากมาดูแลบ้านของคุณปู่หนูเท่านั้นเองอะ ฉัน ฉันก็ออกไปไม่ได้เหมือนกัน
สมหน้า
เอาชีวิตให้รอดนะเด็ก ๆ อ้าว
โหย
อีหนูนี่ พูดจาแบบนี้เดี๋ยวฉันไม่ขายของให้เลย มีอะไรขายมั่งอะ
ขายเถอะนี่แกดูดิมันมีทั้งไม้หินกระจกหนังสัตว์ไอรอนแล้วก็ไฟเบอร์ว้าว
โอ้โฮ โอ
hammer คือค้อนเหรอเราซื้อค้อนมาก่อนดีไหม
้ เออ ซื้อสิ เราสามารถคราฟของได้ด้วยนะเนี่ย
อี
เออ
อีเฮ้ย
รีบเร็วเข้าปาง เพราะว่าเราสามารถคราฟของได้เยอะมาก
เฮ้ย
ไอ้รถพวกนี้เราทำอะไรมันไม่ได้อะเอ๊ะ
เราอาจจะแค่ได้หยิบมันอะไร
แกมีแหล่งน้ำด้วยตรงเนี้ย
เมื่อกี้ฉันเห็นคุณลุงเขาขายเบ็ดด้วยนะหรือว่า
อืม ใช่ ฉันซื้อมาด้วย
เราจะตกปลาได้ก็ได้นะเออกำลังตกนี่มันจะมีปลาให้เรากินจริงหรือเปล่า
ฉันลองตกให้แกดูดีไหม? ไหนดูสิ โอ้ แหล่งน้ำใหญ่มากเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวลองตกดูก่อน อึ๊บ เฮ้ย ตกได้จริง
ได้ปลาไหม
ฉันได้กุ้ง
ฮะกุ้ง
ใช่
โอ้วันนี้เรารอดแล้วเนี่ย
เนี่ยแกดูดิ อะ ฉันยกให้
ไม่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 บุ่มไม่ไม่ไม่
อ้าว กุ้งตกน้ำไปแล้ว เดี๋ยวนะ
ขวานฉันขวานฉันเอาคืนมาขวานฉัน
ฉันเห็น ข ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นน่ะ มันมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้สะพานน่ะ
ฮะ ไปดิไปดูกัน
มันใช่บ้านเหรอตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ไงเหมือนหัวรถไฟอ่ะ
ฮะ มันใช้งานได้ไหมอะ
เนี่ย
เราออกจาก ไปจากที่นี่ได้ไหม?
เฮ้ยแล้วก็มีไฟด้วยดูดิ
รถไฟที่นี่มันพังไปหมดแล้วอะปาง เราจะทำยังไงดีอะ
จริงๆนะการที่เราออกมาจาก scp สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วมาเจอ scp แบบแบบใหม่อีกเนี่ยแบบใหม่แบบสับเวอร์อะ
เออ รู้สึกว่า scp ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Shy Guy ถ้าเราไปมองหน้ามัน หรือว่าพบเจอกับมันน่ะ แล้วเราเห็นมันน่ะ มันจะไล่เราทันทีเลยอะ
อืมแต่ว่ามันมีรถไฟแสดงว่ามันต้องมีการสัญจรอยู่แถวนี้มาก่อน
แต่ทางมันถูกตัดขาดแล้วนี่ไง
อืมเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องอ้า
ทำยังไงดีอะ อุ๊ย
พี่เจง
เปิด เปิด เปิดแว่น
แย่ๆแล้วเอาไง
เอ๊ ไม่รู้ เราหาบ้านที่มันอยู่ใกล้ ๆ แถวนี้ก่อนดีไหม?
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไปปางไป ตอนกลางคืนมันไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเรา เมื่อกี้เราเจอบ้านอยู่ตรงไหนนะ?
แกถ้า แกถ้าฉันตายอะ
แกไม่ตายหรอก แกจะต้องไม่ตาย ตรงนี้ฉันเห็นเหมือนมียานอวกาศพัง ๆ อยู่อะปาง
อุ้ยไปสำรวจไหม
มันใช่ยานอวกาศหรือเปล่าอะ?
เครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไปดูดิ
เฮ้ยเสาสัญญาณด้วย
หวังว่า ไอ้ตัว scp ตัวขาวนั่นมันจะไม่มาหาเราหรอกเนาะ เฮ้ย เครื่องบินจริงด้วยอะ scp loading มันใช้ยังไงอะ?
เฮ้ยฉันเจอกระเป๋าอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะเหมือนกระเป๋าเดินทางสงสัยจะเป็นกระเป๋าของคนที่เขาเครื่องบินตกอะดิ
เก็บได้ไหม? มันขึ้นว่า scp loading ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเก็บอะไรมาเนี่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจฉันไม่เคยมา
เนี่ยแกดูที่มือฉันดิ
แกเข้ามานี่แกเข้ามานี่เร็ว
เอ๊ะ ปิดทาง ปิดทาง ปิดทาง
โอ้โห
ข้างหลังก็ โอ้โฮ
อย่างโง่
รูเบ้อเริ่มเลย ไปเอามาอีกดิ ไปเอามาอีกอันหนึ่งดิ
แกไปเอามาช่วยมีเป็นร้อยเลยนี่เฮ้ยแย่แล้วพี่แจงพี่แจงแย่แล้วปิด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 บ้านปิดบ้านเร็วปิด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 เร็วปิด
อะไร ฉันอยู่ตรงนี้อะ ฉันไม่มีอะไรจะปิดอะ ปิด เออ แกเจอมันเหรอ?
อืม
ไหนอะ?
มันนอนอยู่ตรงกองไม้ที่จะไปหยิบอะดิโอ้โหเอ้ย
<chuckles> ไอ้ปางงานเข้าแล้ว
เอาไงดีมันได้เข้าได้นะนี่
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
แกไป
ๆ ๆ อย่าตกใจ
อ๋อ อ๋อ
ฉันเอา briefcase มาอันหนึ่ง
เอาดู
แปะตรงนี้ก่อน อี
ไม่ได้ช่วยเลย
เฮ้ย มันช่วยอยู่ ตัวมันสูงแก นี่ briefcase สีแดง มา อีกอันหนึ่ง แปะ แปะหน้าต่าง
แกแปะหน้าต่างแกพี่เคสแปะหน้าต่าง
อี <chuckles> มันอยู่ไหนแล้ววะ โอ๊ย ถ้าอย่างงั้นเรานอนเถอะ นอนแบบลึก ๆ อะมันจะได้ไม่เห็น มาอยู่ตรงนี้มา อบอุ่นมาก เดี๋ยวรอเช้าเราค่อยออกไปหาอะไรทำต่อแล้วกัน
เฮ้ยแกฉันว่าหัวทะลุฉันว่าหัวทะลุ
อ้าวเหรอ โอเค ตอนเช้าเจอกันนะปาง บ๊ายบาย
โอ้โคตรน่ากลัวเลย
ฮะ
ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอ ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้นอนเลยอะ
ฉันก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
งั้นเราจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดแบบไปแต่ละคืน
มันเกือบ
แต่ละคืน อย่างงี้ตลอดเลยเหรอเนี่ย
นี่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 ฉันพามาดูดิเมื่อกี้เนี่ยฉันเจอมันตรงนี้เลยนี่
ไหน ๆ ๆ
นั่งอยู่ตรงนี้
<chuckles>
แล้วจะเดินมาหยิบไม้
แล้วมันกรี๊ดใส่แก
ฮะ
ฮะ นอกจาก scp ศูนย์เก้าหก แล้วยังมี scp หนึ่งเจ็ดสาม อีก
คืออะไรอ่ะ
scp หนึ่งเจ็ดสาม เอส ซี พี ที่น่ากลัวมาก ตัวนี้มันจะคล้าย ๆ กับเด็ก ซึ่ง ศูนย์เก้าหก เนี่ยเราห้ามมองหน้ามัน แต่ หนึ่งเจ็ดสาม ถ้าเราเจอมัน เราต้องห้ามละสายตาออกจากมันเด็ดขาด
โอ้ตาย
เพราะว่าถ้าละสายตาเมื่อไร มันจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ฆ่าเราทันที
แกเห็นบ้านตรงนู้นไหมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นอะ
เออเห็น
ไป
ๆ ๆ
ตรงนั้นเลยที่อยู่ใหม่เรา เฮ้ยเราอยู่ที่นี่ได้
เฮ้ย เราสร้างบ้านจากกองขยะได้ปาง เร็ว ๆ ๆช่วย
เฮ้ยดูดิมีห้องครัวด้วยอะพี่แจง
กัน ๆ ๆ ใช่ สุดยอดเลย ฉันว่าที่เนี่ยแหละจะทำให้เรา มีชีวิตรอด โอ้โฮ
แน่นะ
สร้างบ้านจากกองขยะและเศษรถ แกว่าไอ้ตัวนั้นมันจะปีนขึ้นมาได้ไหมอะ?
ไม่รู้แฮะ
แกไปหาแบบแผ่นไม้ที่มันเป็น pallet มาหน่อยสิ
นี่ไงฉันฉันทำให้แล้วเนี่ย
เออ เอามา ๆ ๆ เอาอันนั้นมา เอาขึ้นมา ๆ
ฉันปิดนี่ก่อน แกสร้างก่อนเลยฉันต้องปิดประตูก่อน
อา โอเค ได้
นี่ฉันปิดแล้ว บ้านเราต้องมีไฟด้วย
อุ๊ย
สวยแล้วพี่แจง ฉันไปด้วยดิ
แว่นดูก่อน ขอส่องแป๊บหนึ่งนะว่ามันอยู่ตรงไหน
พี่แจง พี่แจงพี่แจง
ฮะ
แกลงมา
ไร
แกลงมาอยู่ใต้รถ แล้วกันแล้วกันแล้ว
ว้าย
อะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้
พี่แจง พี่แจง
ฉันต ได้
แก มันอยู่บนหัวฉัน ฉันไม่มอง ฉันไม่มอง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
แกฉันไม่กล้าหันไป
เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า ไม่ว่าบ้านไหนก็เอามันไม่อยู่ทั้งนั้น
แกฉันไม่กล้าหันไปสุดๆ
แก แกไหว ฉันเชื่อแกไหว เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวตอนเช้าเราเจอกันนะปาง ฉันกำลังเอาชีวิตรอดอยู่ อะไร
ถ้ามองหน้าใช่ไหม
ใช่
ได้เลยฉันไม่มอง
อะ แกมองนะ แกวิ่งมาหาหน่อยสิ
แกไม่เห็นเลย เอาล่ะ ฉันรอเช้า เดี๋ยวฉันไปหา
ปางแกอยู่ไหนอะ
โอ้ฉันอยู่ที่ซากเครื่องบินนะดิ แกอยู่ไหนอะ
โอ้โฮ ฉันอยู่ที่บ้านหลังเก่าอะ
ฮะ ที่ไหนกันเนี่ย
เออ บ้านที่เราเอาของมากั้นบ้านไว้ไม่ให้มันเข้ามา ตอนนี้ฉันว่าปลอดภัยนะ
แกฉันเจอบ้านที่แบบเป็นบ้านหรูอะ
ฮะ
บ้านหรู
แกมารับฉันซะก่อนสิ
ว้าว ในนี้แบบสวยมากอะ
เอ เหมือนฉันจะเจอแกนะ บ้านที่มันเป็นแบบสูงๆใช่ไหม
ใช่มีหอคอยด้วยอ่ะบ้านหลังนี้สวยมากเลยพี่แจง บ้านที่เราเคยมาสำรวจบ้านคุณลุง
อ้าว ก็บ้านคุณลุงไงจะเจอบ้านสวย คืออะไรวะ ไอ้ปาง
ฮะ
แกกลัวจนสติสตังค์แกไม่เหลือแล้วใช่ไหม
น่ากลัวมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านสวยเนี่ย
เออ นั่นแหละบ้านเรา
บ้านคุณลุง เออ
<chuckles>
เอา เอา
อะไรของแกอะ
ไม่มีสติแล้วน่ากลัวเกินเกมบ้าเนี่ย เออจะบ้าตายเอ้ยฝันไหวเลยแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยน่ากลัว คือที่ฉันเห็นนะ มันโดด มันโดด มันโดดได้เว้ยแก มันโดดได้
เออดิ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างบ้านแล้วก็ปิดประตู ช่วยกันสร้างพาเลทมาปัง โอเค ห้องนี้มีกระจก อันไหนมีรูอีกไหม เหมือนจะไม่มีรูแล้วนะ
กระจกข้างบนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
หลังคา หลังคา
โอ้โห เร็วเร็วเร็ว
หุยหลังคาอย่างใหญ่
ฉันคิดว่านะ เออ อันเนี้ย เราอะมุดออกไปได้เว้ย เพราะว่าเราจะต้องดูสถานการณ์ข้างนอกด้วย
ฮะ
เออ ถ้าอยู่ที่สูงอะ ยังไงฉันก็ว่ามันปลอดภัย มันคงไม่ได้โดดสูงขนาดแบบขึ้นมาบนหลังคาได้หรอก
สูงสูง
แต่คงไม่สูงเท่าหลังคาเปล่า
แกไม่รู้หรอก ว่ามันสูงแค่ไหน
ฉันรู้ ฉันรู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่วยกันปิด ไม้ที่แกตัดมาหมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ย
ความลับเปิดเผย
น่าจะปิดเรียบร้อยแล้วแหละ มีรูอยู่บ้างนิดหน่อย ฉันว่าน่าจะกำลังโอ โอ้โห มืดตึ๊ดตื๋อ
โอ้โห
ไอ้ปัง ขึ้นมาดูข้างบนไหม โอ้ เหมือนบ้านคุณปู่นี่จะปลอดภัยนะ ฉันว่ามันก็ปลอดภัยทุกหลังแหละ เออปลอดภัยจริงอะไรอะไร
แกปิดอะไรของแกวะ ตรงนี้ว่างเชียว
อย่า อย่า อย่าเปิด ฉันจะเอาไว้ดู
อ๋อโอเคได้
ไม่มีตัวอะไรเลย ดีอะ
ใช่เปล่า เอาให้แน่นะ
ว้าย ไอ้ปาง ไอ้ปาง
ฮะ
ปิด ปิดประตู
ปิดแล้ว
ปิดทุกอย่าง
ปิดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อยู่บนหลังคาอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อ้ามันมาแล้ว
ว้ายว้าย
มันมาแล้ว
มันกรี๊ดด้วย
มันอยู่ไหนอะ ไหนบ้าน
นู่น อยู่ใต้นี้ มันอยู่ใต้ฉัน มันพังบ้านแก
อย่าบอกนะ
บ้านแตกแล้วเหรอ?
เป็นนางเงือกไหม
เอาเป็นว่า ฉันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย เราน่าจะต้องสร้างบ้านหลังใหม่อยู่กันแล้วล่ะ
ใช่ เราคงต้องต้องสร้างบ้านกันแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ เฮ้ยแกเห็นไม้พาเลทตรงนั้นไหมอะ
โอเค เห็น
เราไปอยู่ใต้น้ำแล้วเอาไม้พาเลทอะโปะตัวไหม
เดี๋ยวเรารอ แกเป็นไรกับใต้น้ำเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารอเช้าก่อนแล้วกัน ให้มันโอเคกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
อุ๊ยมาอีกแล้ว เฮ้ย
ฉันจะมองหน้าแก ฉันจะมองหน้าแก ฉันเรียกว่าท้าทายขั้นสุดโอ้ย พี่แจมันอยู่ใต้บ้านจริง
มันพังบ้าน แกมันพังบ้านจริง
มันติด มันติด มันติดอยู่
มันขึ้นมาหรือยัง?
ยัง แต่มันกำลังจะมา ไปเร็ว ขอให้เช้าเร็วๆด้วยเถิด
ใช่เหรอ?
เออ มันมาแล้ว มันเข้าไปแล้วนั่น
เฮ้ย มันเงียบแล้ว
แก
มันสงบแล้ว ไอ้ปางแกมองเห็นไหม
ฮะ เห็นอยู่
หลอดเลือดสีเขียว ๆ ข้างล่างบ้านนั่น
หน้าหน้าต่างเรานี่หน้าต่างเรา
เออ นั่นแหละ <chuckles> มันตีแตกหมดเลยเหรอเข้ามาได้ไงอะ
ใช่
เฮ้ย พาเลตแตกด้วยอะ ดูดิ แกลองไปซ่อมให้หน่อยดิ
ไม่มีไม้
<chuckles> หมดแล้วสินะ
เอางี้นะ
รอเช้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
เอางี้นะ ถ้าใครอยากจะตูต่อนะคะ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะ
ใช่ ก็เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยพวกเรา สอง คนคงต้องเตรียมตัวสร้างบ้าน เตรียมตัวรับมือให้ทันกับไอ้ตัวสีขาวนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวเด็กตูบด้วยอะไร
พี่แจ็ค อะไรตีฉันวะ
ไม่มี
<coughs> มี มี
นั่นไอ้ปาง มันไม่ใช่มีคนตี มันเห็นแก ฉันบอกแล้วแกไม่จำเป็นต้องมองมัน มันเห็นแกมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เฮ้ย
<coughs> แกปิดเร็วๆเลยจะไม่ไหวแล้วฉันกลัวว่ะ
เออ ไม่เป็นไร
<coughs>
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไว้เจอกันนะคะทุกคน ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปหาของมาสร้างบ้านอยู่กันแล้ว และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และอยากให้เราเล่นอีก สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราสองคนด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย